เรามาประกอบชุดคลัตช์3ก้อนมีทั้งหมด 16 ชิ้นด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ใส่ลูกยางตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่ 3 เข้าไปครับ แล้วก็ใส่ตัวคลัตช์3ก้อนนะครับตัวที่1นะครับแล้วก็ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 เข้าไปครับ กดเข้าไปแบบนี้ครับแล้วเราก็เริ่มที่จะต้องใส่สปริงนะครับวิธีการใส่ใส่ตามรูปแบบนี้ครับใช้ไขควงงัดลงแบบนี้แล้วก็เคาะเบาๆนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับกดเข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็เคาะลงนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับนี่เคาะไปแบบนี้วิธีการใส่ให้ใส่แบบนี้นะครับ วิธีการแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ตัวแผ่นรองตัวในเข้าไปนะครับแล้วก็สปริงลานนะครับตัวหนึ่งนะครับสปริงลานใส่เข้าไป วางเสร็จเรียบร้อยใส่ตัวล็อกตัวนอกเข้าไปครับแล้วก็วางกิ๊บล็อกเข้าไปกดเข้าไปครับแล้วก็ใช้คีมกดครับตัวนี้จะมีการกดออกแรงนิดนึงครับออกแรงนิดนึงแล้วก็พอลงล็อกปุ๊บก็ใช้คีมกดเข้าไปครับนี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็ใช้กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับกดเข้าไปใช้ไขควงกดปุ๊บเราก็ใช้คีมนะครับทั้ง 3 ตัวจบเรียบร้อยครับตัวนี้คือวิธีการใส่ง่ายๆไวๆแบบนี้ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ